ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผม หากน้องๆไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะ หรือว่าผลงาน stream ของพี่นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับพี่ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ กดซะจะได้ไม่พลาดเม้นแรกไง ถ้าถามว่าตัวละครในเกม Garena Free Fire นั้น ตัวละครตัวไหนเป็นตัวที่ดีที่สุดเพื่อนๆน้องๆ ก็คงมีตัวละครในดวงใจอยู่แล้วสินะครับ ถ้าจะให้เอามาเถียงกันว่าตัวละครตัวไหนดีที่สุด ผมคิดว่าคงไม่มีใครยอมใครแน่ๆ เพราะต่างคนต่างก็ชอบในแบบของตัวเอง แต่ถ้าถามว่าตัวละครตัวไหนมีคนเล่นมากที่สุดแล้วก็เพื่อนๆน้องๆ รู้กันบ้างหรือเปล่าครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้าง คลิปนี้ The AUN Game Channel เราจะมาจัดอันดับตัวละครที่มีผู้เล่นนิยมเล่นกันมากที่สุดในเกม Garena Free Fire ส่วนข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ทั้งหมดนั้นเป็นการโหวตของน้องๆทุกคนเองนะครับผม ซึ่งพี่ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแบบละเอียดแล้ว ส่วนตัวละครไหนที่มีการโหวตน้อยเกินไป พี่ก็จะไม่พูดถึงในคลิปนี้แล้วกันนะครับ เพราะเราจะหยิบยกแค่ตัวละครที่มีคนนิยมเล่นมากที่สุดเท่านั้น และจะมีตัวละครไหนกันบ้างนั้น มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับจัดอันดับตัวละครในวันนี้ ถ้าเกิดน้องๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีตัวละครบางตัวที่น้องๆชอบ แต่พี่ไม่ได้หยิบยกมาพูดในคลิปนี้ ทางพี่เองก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดน้องๆชอบตัวละครตัวไหนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอันดับเกี่ยวกับอะไรอีก อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ